วันนี้มาถ่ายแบบด้วยกันเป็นไงบ้าง
ใช่ครับวันนี้ก็มาถ่ายนิตยสารเปรียวนะครับผมเป็นคอนเซปต์ครบรอบ
ใช่ครับ ครับ
สิบ ปีเดอะสตาร์ครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ครับ
อืม
เออเป็นไงบ้างครับคอนเซปต์มันเป็นยังไงบ้างเสื้อผ้าหน้าผม
วันนี้ครับวันนี้จะมาในแนวแบบสูท
เนียบๆครับ
ดูแบบว่าสุภาพนิดนึงฮะ
ใช่ครับสุภาพ
ซึ่งปกติไม่ค่อยได้ถ่ายแบบนี้เนาะ
เพราะว่าลิศก็จะไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าเวลาถ่ายสัมภาษณ์อ๋อเอ้าไม่ไม่สุภาพคือสุภาพปกติแต่ว่าเป็นวัยรุ่นกว่านี้
การการการ สุภาพปกติปกติจะเป็นชุดเล่นอะไรเงี้ยเอ
อ่า
อวันนี้จะเป็นชุดแบบว่าชุดสูทอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ดูดีมีภูมิฐานฮะใช่ครับอืม
ครับผม
เหมือนมาจับคู่กันถ่ายใช่ไหมคะครั้งนี้
อ๋อจริงๆแล้ว
ก็เขาจะมีหลายคนมีลิศมีกันนะครับมีพี่บี้
อ่า ครับ
มีแกงส้มพี่ฮั่นแล้วก็มีน้องกั้ง
น้องกั้ง เดอะสตาร์คนที่สิบของเมืองไทยด้วย
ครับ ใช่ครับ
เรียกว่าก็จะ
นะครับ
อืม
รวมตัวพ่อของเดอะสตาร์มาทั้งนั้นเลย
<laughs> จริงๆไม่ถึงกับตัวพ่อหรอกครับก็เป็นเป็นตัวแทนมากกว่าตัวแทนของ
ครับ ครับ
The Star ทั้งเอ่อเหมือนเหมือนเป็นการครบรอบ สิบ ปี The Star ด้วยแล้วก็เป็นเป็นการถ่ายแบบซึ่งวันนี้ก็ดีใจที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่ๆน้องๆ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ก็มากับริทด้วย
จริงๆ
ครับผม
คิดถึงน้องไหม
การการการ
ครับ
นานๆได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
คิดถึงครับคิดถึงอยู่แล้ว
ครับครับจริงใจมาก
คือทุกครั้งที่ริทไปเรียนที่ขอนแก่นนะครับ
ฮะ
ครับ
ผมน้ำตาก็อาจจะแบบ <laughs> มีหยิกไหลด้วยล้อเล่นคิดถึงคิดถึง
เออ
ก็ปกติกลับมาก็จะแบบชวนกันตีแบดกินข้าวอะไรเงี้ยฮะใช่ครับ
ใช่ครับแต่เขาไม่ค่อยจะมีเวลาว่างให้ลิศหรอก
เพราะอะไรครับลิศ
เขาก็ไปอยู่กับ
อ่ะอ่ะ
อ่ะลิศหมายถึงเขาอยู่กับงานครับเขาทำงานใช่ครับอืม
เออ
พี่สาอะไรอย่างงี้ป่ะคะลิศ
อะไรนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดดีพูดดีฮะฮะ
อืมอ่าอ่าอ่า อืมฮะ
ครับ
เอาถามเลยหลายคนรอลุ้นแก๊ง
แก๊ง
อสรพิษ
เมื่อไหร่จะรวมตัวกันคะ
แก๊งอสรพิษเมื่อไหร่จะรวมตัวกันครับ
เรือออกเรือออก
เปลี่ยนประเด็นทำไมเนี่ยเออ
แก๊งอสรพิษเหรอเอ้า
ฮะ การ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 
ก็ยังรวมกันอยู่นี่
ใจเย็นๆอ่า
ก็ไม่ได้ไปไหน
หลายคนรอลุ้นจะเมื่อไหร่จะครบสามคนจะเห็นเรา
ครับ
นี่ไงคอนเสิร์ตนี้ครับรอรู้ว่าจะมีหรือเปล่ามีไหมลิศ
ยังเรายังไม่ได้วางรูปแบบโชว์
กำลังคิดโชนอยู่นะครับผมก็
ใช่ครับกำลังวางรูปแบบคอนเสิร์ตอยู่ครับก็ยังไม่ออกมาว่าอ่าจะจะ
จะมีใคร part ไหนบ้าง
มีไหมเออจะมีใครอยู่ใน part ไหนบ้างว่าจะมีพวกเราอยู่รวมกันอีกไหม
เพราะว่าเพราะว่าจำนวนคนเนี่ยเยอะมากๆในการแบ่งงานคงจะยากนิดนึงครับ
มันเยอะมากครับ ใช่ครับเพราะว่าปกติพวกเราถ้าเกิดสามคนอยู่รวมกันต้องมีเวลาให้อย่างต่ำคือสี่สิบห้านาที
ใช่ครับ
ก็คือครึ่งคอนเสิร์ตนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะยากนิดนึงก็ต้องต้องรอดูก่อนว่าเป็นยังไง
ถูกต้อง ครับผม
แต่มี
ใช่
นะครับ
โอกาสมีโอกาสได้ลุ้นใช่ไหมคะสำหรับแฟนคลับ
ใช่ใช่ คิดว่าครับคิดว่าต้องรอดูก่อนว่าว่าจะจะลงตัวยังไงครับยังยังไม่ confirm ครับผม
ใช่ครับ
แต่อย่างไทยแบบวันนี้ก็ขาดไปคนนึง
ก็ขาดไปคน
ครับ
อ๋อพี่โน่ไม่ว่างหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเฮ้ยอย่าเพิ่งไปต่อไม่ว่า
เอาเอาเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่น
หนังสือเขาเขาเขาให้ชื่อมาแบบนี้ครับ
อ๋อหนังสือเขา อ๋อฮะ
ครับผมก็เลยก็เลยต้องมากันแค่นี้ครับผม
ใช่ ครับอืม
อันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีเราสองคน
เออเหมือนกับเหมือนกับว่าเป็นเป็นตัวแทนมากกว่าเนาะคือคือถ้าเกิดจริงๆก็อยากทุกคนสำคัญหมดก็คืออยากเอาเดอะสตาร์หลายๆคนอย่างบางคนก็ไม่ได้มาแบบพี่แก้มนี่ก็ไม่ได้มาน้องโดมก็ไม่ได้มานะครับก็คือเป็นเรื่องเหมือนเป็นตัวแทนอย่างนี้มามากกว่าใช่ครับก็
ครับ อ่า ใช่ครับ อ่า ครับผม
บังเอิญเป็นพวกเรามาเฉยๆใช่ครับ
เป็นพวกเรามา ก็ก็เป็นตัวแทนแทนแล้วกันครับผม
ครับ ครับครับ
รู้สึกไงที่หลายๆคนจับตามองกับกลุ่มอสรพิษตลอดว่าแบบพอคนนั้นพอโตโน่หายไปก็จะถาม
อาสาแก๊งอสารพิษเลย
ครับ
ถึง
พอเราทำงานด้วยกัน
ก็เข้าใจครับเป็นเป็นธรรมดาที่ทุกคนจะต้องแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะจับตามองพวกเราเพราะว่าเพราะว่าหลังจากที่เอ่อพี่โน่ก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วนะครับเราก็แบบว่าคือจริงๆแล้วอ่ะทุกคนก็มีมีเส้นทางที่ที่ทำงานในการในการดำรงชีวิตแตกต่างกันอย่างเช่นฤทธิ์ก็เป็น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 หมอแล้วคุณนี้ก็คือเรียนหนักเหมือนกันอย่างผมก็แบบว่าตอนนี้ก็แบบมีงานในเรื่องของของเพลงทั้งละครเวทีอย่างพี่โน่ก็จะเป็นอีกอีกสายอีกสายหนึ่งซึ่ง
ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่งผมก็คิดว่าแน่นอนครับคือเวลาคนเราที่เราเติบโตมามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถามว่าเรายังยังรักกันเหมือนเดิมไหมก็ยังเหมือนเดิมเสมอ
อย่างในวันนี้แบบหนังสือเขาเลือกแต่แบบกลัวทางพี่โน่เขาน้อยใจไหมครับบอกว่าขาดเราไปอะไรอย่างนี้
อืมไม่มีเขา
เรามีคุยกันแบบ
อืม ลิดว่าไม่น้อยใจหรอกมั้งครับเพราะว่าบางทีเขาก็เลือกไปไม่มีลิดบ้างก็มีเหมือนกันครับ
<laughs> ได้ครับ
ความรู้สึกตัวเอง
มันก็สลับสลับกันไปหรือว่ามันก็ต้องมีสลับสลับกันไปใช่
อ่า
ถ้าเกิดอสรพิษรวมตัวกันอีกครั้งนี้จะเข้าขาเหมือนเดิมไหมคะ
ครับอืม
รับส่งมุกอะไรอย่างนี้
ก็ใช้เวลานิดนึงครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าต่างคนต่างก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยๆไม่ค่อยได้รวมตัวกันบ่อยๆต้องใช้เวลาในการแบบว่าจูนกันนิดนึงครับผม
อืม ฮะ ฮะ
อืมอย่างเรื่องการพูดคุยมีพูดคุยกันบ่อยไหมคะ
อย่างผมกับพี่โน่นี่พูดคุยบ่อยอยู่แล้วครับเพราะว่าก็ถ่ายซิทคอมด้วยกันลูกพี่ลูกน้องนะครับผมแต่ว่าอย่างริทก็อาจจะแบบว่ารวมตัวกันน้อยหน่อยนะครับ
อืม รู้ได้ไง
อย่างลิฟเจอพี่โน่บ้างไหมครับ
เอาเจอริทเจอพี่โน่บ่อยเหรอ
อ๋ออ๋อครับ อ๋อเจอ
คือกักทำไมอ่ะ
<laughs> การการ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับครับ
เจอวันวันถ่าย เอ็ม วี อะฮะจำเจอวันถ่าย เอ็ม วีก็
อ๋อใช่
บังเอิญอยู่ฉากเดียวกันพอดีครับก็เลยก็ได้คุยกันวันนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับอืม
แล้วเดี๋ยวนี้เขายังแบบมีโทรหาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบบ้างไหมครับ
อืม
คือปกติก็ไม่ค่อยได้โทรหากันนะฮะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้
ใช่เปล่า
กัน
โทรวันนั้นไงไอ้วันที่รับเสื้อกาว
ฮะ อ๋อโทรมารับเสื้อกาวใช่ครับเขาโทรมาสี่สิบหกวิครับได้จำได้เลย
อยู่อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย เฮ้ยลิศ ไม่ต้องนับบีมันก็ได้มั้ง
ไม่ใช่วางสายแล้วมันเห็นพอดีใช่ครับเขาโทรมาแบบเหมือนแสดงความยินดีด้วยอะไรเงี้ยครับเขายุ่งยุ่งอยู่เขาคงไม่มีเวลาคุยได้มากเงี้ยครับ
อ๋ อ อ่า
ลิศพี่ขอถามเหมือนในไอจีเราที่รับอัพรูปล่าสุดที่กินไอติมแตงโมอะไรเงี้ยก็เลยมีกระแสข่าวตามมาในอินเทอร์เน็ตเลย
อืม ครับ ฮะ ครับ ฮะ
ครับ
ครับโอ้โห
เพราะว่ามันมีรูปตัวอื่นอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ไอ้นี่ป่ะที่ถ่ายกับนี่ป่ะ
คือ
กินไอติมอร่อยอร่อยป่ะ
การ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าเล่าเล่าเรื่องดีกว่าฮะ
เราเรื่องเราเรื่องก่อน
คือคือคือวันนั้นก็ก็ไปเที่ยวสวนสัตว์ก็คือพี่ๆมาจากการไม่ต้องอะไร
เราเรื่อง ให้กำลังใจ
ก็ไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับพี่ๆมามาจากกรุงเทพก็เลยเอ้ยไม่รู้จะไปไหนก็พาไปเที่ยวสวนสัตว์อะไรเงี้ยครับก็ก็ก็มีสัตว์อยู่มากมายหลายตัว
ครับ
<laughs> ใช่ครับแต่ว่ามันจะมีส่วนใหญ่สัตว์มันจะอยู่ไกลๆแล้วมันถ่ายรูปคู่ด้วยไม่ได้มันจะมีอยู่สองอย่างที่ถ่ายได้ก็คือกวางซึ่งมันเยอะ
อืม
ใช่ครับกับอีกอันหนึ่งก็คืออ่าแรดนะครับ <laughs> แรดซึ่งมัน
ดูหน้าในฝั่งนู้น
ไม่ใช่คือหมายความว่ามันวันนั้นมันออกมาออกมาข้างนอกพอดีปกติแรดมันจะหลบร้อนอยู่ข้างในแล้ววันนั้นมันออกมาให้คนป้อนอาหารพอดีนะครับแล้วแล้วร้านไอติมมันอยู่ข้างคอกแรดครับลิก็ซื้อไอติมกินพอดีแล้วก็เดินมาที่คอกแรด
เออ
ก็เลยถ่ายรูป
เป็นจังหวะพอดีกับ ที่แรดออกมาพอดี
ก็คือแรดมันอยู่ตรงนั้นไงเราก็เลยถ่ายรูปแล้วคือทั้งวันถ่ายได้แค่กวางกับแรด
ก็เลยถ่ายออกมา
ก็คือเราเป็นคนไม่ค่อยอัพรูป ไอ จี ครับแล้วพอได้ถ่ายรูปทีหนึ่งก็เลยก็เลยอัพ
ก็เลยอัพ
ก็เลยไม่ได้ ก็ไม่ไม่ได้คิดว่า
แต่มันก็บังเอิญ
เออ
มันจะไปขนาดนั้นฮะฮะ
ที่เรา แต่มันก็บังเอิญที่เราเลือกเป็นแบบไอติมแตงโมด้วยไง
ถ้าถ้าลิถ้าลิบอกพี่ว่ามันเป็นรสที่ลิกินประจำก็ไม่มีใครเชื่ออีกถูกไหมฮะแต่ว่ารสนั้นลิกินประจำอยู่แล้วไอติมรสแตงโมฮะถ้าเกิดใครไปดูรูปในเว็บหรือในอะไรเงี้ยลิจะมีรูปกินไอติมแตงโมเยอะมากเพราะลิชอบครับอืมใช่ครับ
นั่นไง ไม่ได้พาดพิงถึงใครครับ
ครับอืมใช่ฮะคือถ้ากินไอติมรสช็อกโกแลตก็จบแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมฮะ เออ
ประเด็นมันเป็นไอติมรสนั้นลิก็แบบคือคือถ้าเกิดใครดูรูปอีกดีๆเนี่ยในนั้นจะมีคนมาขอถ่ายรูปลิตอนไปเที่ยวสวนสัตว์ลิก็ซื้อไอติมแตงโมกินอยู่แล้วคือแบบกำลังดูดดูดดูดเขาก็มาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ครับ
ก็ตรงกรงแรดอีกนั่นแหละครับมันก็ก็เลยมันก็เลยบังเอิญเป็นรูปนั้นมากกว่า
เราได้มีอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างงี้ไหมคะตามกระแสแบบ
ก็มีมีอ่านครับก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าคนจะโยงไปแล้วคราวนี้คอมเมนต์แรกๆมันก็มาแล้วอ่ะ คือแบบแบบ เอ่อลิศไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมอะไรประมาณนี้แบบแล้วก็เฮ้ยมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เลยปรึกษาพี่ๆว่าพี่มันมันเกิดอย่างนี้ขึ้นแล้วทำยังไงดีจะควรจะลบออกไหมหรือว่าจะเก็บภาพไว้ดีเขาบอกว่าเอ้ยอย่าลบออกดีกว่าถ้าลบออกมันจะเป็นเหมือนกับว่าเรา
อืม
ตั้งใจ
เราตั้งใจอะไรเงี้ยครับก็เลยว่าเออ
อืม
ก็โพสต์ต่อไปแต่ถ้าเกิดไป ไปทำให้พี่พี่แตงโมเขาไม่สบายใจก็ก็ขอโทษพี่เขาด้วยครับเพราะว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจจะไปว่าเขาเพราะว่าจริงๆไม่ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยรู้จักรู้จักเขาจากจากที่เขาแต่งงานกับพี่โน่นี่แหละนะครับแล้วก็ ไม่เคยเจอหน้ากันด้วยพี่เขาก็ไม่เคยเห็นเลยก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันก็ไม่ไม่ไม่รู้จะไปว่าเขาทำไมเหมือนกันครับ
เรานอยไหมพอมีคนจับไปโยง
น้อยน้อยเหมือนกันครับก็มีคิดมากเหมือนกันอย่างเมื่อกี้ก็
เอ้ยมีการอยู่เปล่า
<laughs> อย่างเมื่อกี้เข้ามาพี่เขาบอกว่าไอ้เนี่ยพี่นักข่าวโทรมาถามว่า เออเรื่องรูปนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ลิก็ตกใจว่าเอ้ยลิก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเป็นเรื่องขนาดนี้ครับก็ก็ขอโทษพี่แตงโมอีกทีหนึ่งครับ
อืม
แต่เรา
นะฮะ
กับพี่โน่อะไรอย่างงี้เกี่ยวกับรูปรูปนี้
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเกี่ยวกับรูปนี้ครับใช่ฮะ
เราคุยกันก็คือ กับพี่โน่เฉพาะเรื่องเรากับพี่โน่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คุย ไม่ได้คุยกับพี่โน่ครับไม่ไม่ได้คุยหมายความว่าไม่ได้คุยเลย
กลัวเขาจะเข้าใจผิดไหม กลัวเขาจะเข้าใจผิดไหม
ในเจตนาที่เราโพสต์ลงไป
กลัวเขาจะเข้าใจผิดไหมเหรอฮะ ริทว่าก็อาจจะมีมั้งครับแต่ริทว่า เขาน่าจะรู้ว่าริทกับพี่แตงโมไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่แตงโมไม่น่าจะ
เออน่าจะรู้ เออ
ไม่ไม่น่าจะมีอะไรกับริทด้วยมั้งก็เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าน่าเขาน่าจะเข้าใจมั้งครับอืมครับ